วันนี้รีวิวรถยุโรป Big Sedan E 300 BlueTEC Hybrid ตัว Executive นะครับ สวัสดีครับ วันนี้พบกับ รีวิวรถเข้าใหม่ 95 Autocar นะครับ by โค้ชนุ วันนี้รีวิวรถยุโรป Big Sedan นะครับผม E 300 BlueTEC Hybrid เป็นตัว Executive นะครับ ลักษณะเด่นก็คือเป็นดาวลอยนะครับ กระจังจะเป็นโครเมียม ได้ไฟหน้าเป็นแบบ Intelligent Light System นะครับ เป็น LED มีไฟ Daytime อยู่ในตัวโคมไฟอยู่แล้ว คันนี้จะเป็นโฉม Minor Change ของตัว 212 นะครับ ไฟมันจะรวม ล้อแม็กได้เป็นลายซี่เส้นตรงนะครับผม ดูหรูหราเลี้ยวเป็นเขี้ยวเสือนะครับ อยู่บนกระจกมองข้าง ได้เกียร์คอ 7 speed multifunction 2 ฝั่งนะครับ ภายในเป็นโทนดำเนาะ ตัดกับลายไม้วอลนัท แล้วก็มี เบาะไฟฟ้า memory 3 จุดนะครับผม คันนี้แสนกว่าโล สตาร์ทเครื่องนิดนึง ระบบทำความเย็น โอเค แอร์เย็นดีนะครับคันนี้สาธิตข้างในนิดนึง คอปรับเป็นไฟฟ้านะครับ 1 2 3 4 ทิศทางนะครับ คือยืดหดได้ขึ้นลงได้นะครับ เกียร์อยู่ฝั่งนี้นะครับ เป็นเกียร์คอ7 speed มีมันเขาเรียกอะไร paddle shift หลังพวงมาลัยนะฮะสำหรับคนที่ชอบ change เกียร์ด้วย paddle shift ก็มีพร้อมให้เลยนะครับ นาฬิกาเป็นทรงแบบปาเต้โรเล็กสวยดี ปุ่มสวิตช์จะตัดเป็นสีเงินนะครับ คันนี้มันจะดูโดดเด่น มีทั้งม่านหลังไฟฟ้านะครับขึ้นลงไฟฟ้า กดหัวหมอนไฟฟ้านะครับ แต่ตอนปรับหัวหมอนขึ้นนั้นต้องใช้มือ แต่ปลดลงใช้ปลดไฟฟ้า และสำหรับสื่อบันเทิงนะครับ หน้าจอก็จะเป็นตัว 7 นิ้ว ต่อบลูทูธได้นะครับผมบลูทูธโทรศัพท์ได้ แล้วก็พูดถึงเรื่องไฮบริดนิดนึง
การทำงานของเครื่องยนต์แบบ BlueTec Hybrid ใน Mercedes-Benz ปี 2014 นี้ จะเป็นการทำงานของเครื่องยนต์ดีเซล 2.2 ลิตร ควบคู่ไปกับมอเตอร์ไฟฟ้า ซึ่งมอเตอร์ไฟฟ้าจะใช้เวลาเราสตาร์ทรถนะคะ เครื่องจะเงียบมากๆเวลาเราสตาร์ท และจะใช้อีกทีนะคะ เมื่อเวลาเราขับเคลื่อนไม่เกิน 35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ไม่ว่าจะเป็นการเดินหน้าหรือถอยหลังนะคะ และหากเราใช้ความเร็วมากกว่านี้ รถก็จะใช้แค่เครื่องยนต์ดีเซลเพียงอย่างเดียว และสลับเป็นการชาร์จไฟให้กับมอเตอร์ไฟฟ้าแทน ส่วนเวลาเราเร่งเครื่องเร่งความเร็วเพื่อจะแซง เครื่องยนต์ดีเซลและมอเตอร์ไฟฟ้าจะทำงานร่วมกัน เปรียบเสมือนเป็นกำลังขับเสริมให้กับรถนั่นเองค่ะ
ไปดู ห้องโดยสารตอนหลังบ้าง คันนี้มีม่านข้างนะครับ แต่เป็นแมนนวลสำหรับผู้โดยสารตอนหลัง เบาะโทนดำนี่มันดูสะอาดนะ ถ้าสมมติไม่ค่อยได้ใช้งานเนาะ โอเค มีที่วางแก้วอะไรครบถ้วนนะครับหรูหรา เวลาพับเก็บก็จะดูเรียบร้อยดีนะครับ โอเค มาดูด้านท้าย ไฟท้ายเป็น LED นะครับ มี park sensor 4 จุดนะฮะ เสาอากาศจะเป็นแบบครีบฉลามนะครับ อยู่ตรงกลางด้านท้ายของหลังคานะครับ มีสมุดคู่มือการใช้รถอยู่ทางนี้ โครงสร้างสวยนะครับ โอเค ฝาท้ายเดิม คันนี้ออกเบนซ์ราชครู เบนซ์ราชครูก็เบนซ์ไทยแลนด์ ฝั่งซ้ายครับ ไฟส่องสว่างด้านบนก็สมบูรณ์ดีนะครับ จะมี park sensor เวลา ถอยที่ ใกล้ๆกับไฟเก๋งด้านหลังนะครับ คันนี้ได้เบาะนวดด้วย โอ้ได้เบาะนวดคู่หน้าเลยนะ เบาะนวดก็คือทำงานเป็นลักษณะเพิ่มลมให้พนักพิงของเบาะขึ้นลงช้าๆนะครับ ผ่อนคลายเวลานั่งรถไกลๆนะครับ เดี๋ยวเรามาดูในห้องเครื่องกัน เดิมครับติดเครื่องไปด้วยเลย ดูความสมบูรณ์ของเครื่องไปด้วยเลยนะครับ ดีเซลไฮบริดสวยๆ ซุ้มโช้คซ้ายขวาเดิมนะครับ โอ้คันนี้เดิมแน่นอนน็อตกระโปรงไม่ถอดเลย นะครับ อันนี้สติ๊กเกอร์โรงงานยังอยู่เป็นบอกเฉดสีของรถนะครับ โอเค เครื่องเดินเรียบสมบูรณ์ดีนะครับ ท่อยางต่างๆอยู่ในสภาพเรียบร้อยดี โอเค มา ตั้งราคาปิดการขายกันเลยอ้อคันนี้ยังได้ตัวนี้ด้วยนะ เซ็นเซอร์รับน้ำฝนนะครับผม คันนี้เอาไปเลย Executive 749,000 บาท รับประกันเครื่องเกียร์ 2 ปี 10,000 โล ดอกเบี้ยพิเศษ 3.29 นะฮะ กรณีลูกค้าเครดิตดีนะครับ สามารถจัดเกินเหลือเงินกลับบ้านได้ถึง 300,000 เลยนะครับ กรณีเรามีประวัติการผ่อนที่ดีนะครับ เครดิตเกรด AA มี loan ใหญ่นะครับ มีอะไรอีก มีอะไรจะให้ได้อีก ประกันรถสไลด์ช่วยเหลือฉุกเฉินนะครับ คันนี้บอกเลยว่าสวยทั้งคัน เพราะว่าตัวถังได้เดิมหมดตรวจโครงสร้างได้เกรด A เรียบร้อยแล้วนะครับผม อยู่ 95 Autocar นะครับสำหรับ E300 BlueTEC คันนี้นะครับผม เบอร์โทร 0963295395 อันนี้ช่องทางดูคลิปนะครับ ก็คือYouTube Channel นะครับ 95 Autocar Channel สำหรับอยากคุยกับแอดมิน อยากดูรายละเอียดเพิ่มเติม แอดไลน์มาได้เลยครับ 95 Autocar เพจ Facebook ก็ 95 Autocar นะครับ TikTok 95 Autocar ครับ แล้วเดี๋ยวมียุโรปเท่ๆ จัดและเหลือเงินเยอะๆ เดี๋ยวมารายงานใหม่ วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ